ลำเจ้าผู้คำโนแสนตื่อ
ฟอดอยู่เนาะบาดนี้
ตัวคือโอ้ยเจ้าเว้าคองวาสนาพระไพนางบ่คองบ่ขอบ่บ่คองบ่คองบ่คองได้บ่าวพี่ชายเป็นสู้นั้นตั้งแต่หนา
ลูกฟอดยายเขียวลูกฟอด ลุกขึ้นลุกขึ้น เดี๋ยว
เล่าคิงนั้นเป็นของเพิ่นจักสิให้
ลูกฟอดน้ำเออ
สิให้ประไพนางน้องเอิญน้องเอิญโอ้ยโตอายว่าจังใดคนใครๆคือเจ้าพี่สิเอาไผเขาไผเขาไปซ่อนบอนนอนนำมาเอาเมียหมอลำไว้ซ้ำอีนางไปนอนซ่อนนอนซ่อนกันพี่กินบ่เป็นปะไผนางน้องสีก่อนกันเจ้านอนบ่
เออ
หมอลำประไพเด้อนี่
หลับปะ ไผนางน้องสีกอมสีกอมหอมบ่หอมนางกาสีกลมสีกลมโอ้ยดมเจ้าเข้าใส่เตียงเจ้าผู้เตียละเลียเลียง
แม่นหมอลำประไพ
ผู้เทียน่ะเลียเลียง ทั้งเทียงนั่นสอนตะเลียงนอนทั้งเทียงโอ้ยเพิ่นว่าซ้อนนอนไตเพิ่นว่าร้อนเจ้าอย่าทรงใส่ถอนแกงบอนนั้นเจ้าใส่เอียนยาได้ผิดโนเมนพาเทียนพาเทียนโอ้ยความเบาเมนใจไผโอ้ยซ้อนในนา
เออเออ
แน่นาคนฟังนี่นาซ้อนแน่นาคนฟังนี่นา นี่นาโอ้ยสายตาเจ้าปักกิ่งนิ่งคิงนิ่งโอ้ยใส่เสื้ออิงหัดตุ้มมอนตอนส่งอิงหัดทำมอนตอนอยากสองมือซ้อนไปกำเดอยากสองมือซ้อนไปกำเดไปกำเด
เคยได้ยินบ่
เออ
โอ้ยไม่เท่าไม่เท่าคือคักเลยว่าไม่เท่า
สมัยใหม่สมัยใหม่
มักแล้วลูกเขยมักแล้วลูกเขยมัก
ไม่เท่าคือคักเลย
สมัยใหม่
ลูกเขยมักลูกเขยจ้าง
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้
ให้เราลอง
เออ
ไม่เท่าคือคักเลย
ให้เราลองให้เราลองสักคน
โอ้บรมครูครับ
เออ
มีมีเพลงร้องบ่ยายแนวมีเพลงร้องบ่
มามาคู่ได้นี่เออ
ฮะ
ร้องเพลงหยังได้สมัยเก่าๆที่เป็นเพลงนะ
โอ้ย นั่นจำบ่ได้แล้ว
ที่เป็นเพลงเพลงเตยเพลงหยังสินะเพลง
เจ้า เจ้าอายุจักปีก่อนบัดปะนิว
เพลงสมัย
เจ้าอายุจักปี
ฮะ
เดี๋ยวนี้อายุจักปีแล้วตอนนี้
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบแล้วโอ้ ยังจำได้อยู่เนาะ
เออ
เออ
โอ้
อันพร้อมอายุพร้อมกันบอกกับแม่จันสีอัน
เพิ่นก่อนอยู่เพิ่นเป็นเอื้อยอยู่
ยาผู้เตย เพิ่นเป็นเอื้อยอยู่
แม่จันสีเพิ่นเกิดก่อน
เว้าใช่ไหม
อ๋อ
เอาเว้าใช่ไหมเว้าใช่ไหมเนี่ย
บอกใช่ไหม ยาผู้
เคยเป็นเพื่อนกันมีเพื่อนหมอลำก็คือแม่จันสีแม่จันสีนี่เป็นเป็นยาของ
ผู้เตย
อาจารย์ครูเตยเนาะค่ะเนาะ
ผู้เตยผู้เตย
เตยอภิวัฒน์
เออครูเตยค่ะ
เตยอภิวัตร
อ่าเป็นเพื่อนกันเคยไปล่ำ
อีระบาด
อ่า
มันหน่อยพอ
อยู่เวทีเดียวกันนี่หลายครั้งอยู่ค่ะก็ละไป
มันหน่อยถึงเมื่อเด้
ล่ำซอยงาน
หาทุ่มเนี่ยเขาไปซื้อบัตร
ประจำเอ่องานพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อเนาะค่ะเนาะ
หูจักกันมาหลายปีบ่
เออ จักกันมาหลายปีค่ะแต่เข้าเป็นหมอลำรวมๆกันรุ่นอายุสามสิบสี่สิบพุ่นละเออ
แสดง อ๋อ แสดงว่าโอ้
ไปซอยงานพระเจ้าใหญ่เพิ่นกับเพิ่นประจำน่ะไปน้ำกัน
สามสิบปีล่ะ แสดง แสดงว่าหูจักเพิ่นมาสามสิบปีแล้ว
เออ
โอ้ได้เป็นบ่าวเป็นสาวอ๋อ
แต่ข้าวแต่ข้าว บ่ทันได้แต่งงานพุ่นล่ะต่างคนต่างเป็นเพื่อนกันเป็น
บ่
คันเป็นผู้สาวคือกัน
เป็นหมู่กันว่าซั่นเนาะเออ
เป็นผู้สาวเป็นหมู่
เออ
สมัยเป็นผู้สาวบ่
กัน อ่า
ค่ะ
โอ
แต่ว่าเพิ่นกะแต่งงานก่อนอยู่ดอกกับอันพ่อใหญ่ศักดิ์
้
อืม
อ่าพ่อใหญ่ศักดิ์เป็น
พอยายสาปูคุณเตย
เป็นปู่ผู้เตยนั่นล่ะค่ะเออ
ก็เลยหูจักคุณเตยแต่น้อย
เพิ่นแต่งก่อนอยู่ค่ะ
รอบ่เพิ่นซักรอบ่บัดนี้
โอ้ยพ่อใหญ่ศักดิ์แต่เป็นบ่าวนั่นเพิ่นหล่อขนาดเลยค่ะ
เอ้
เออ
เออ คิดมักเพิ่นอยู่เด้ค่ะแต่ว่า
โอ้
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
แต่ว่าพ่อใหญ่ศักดิ์นั่นเพิ่นก็สิมองเห็นเป็นเพื่อนกันนะคะ
เออ
เป็นเพื่อนกัน
มันเออ
อ๋อ
แสดงว่าแม่จันสีเราผู้งาม
แล้วพ่อพ่อพ่อรอก็พูดเลยเนาะ
ตอนนั้นก็เป็นเป็นเพื่อนกันมีอีกคนหนึ่งค่ะเพิ่น
เพื่อน เพื่อนสนิทกินบ่ซื้อ
เออเพิ่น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 สิเป็นแฟนกันทางนี้ก็บ่ได้เป็นแฟนกับเพิ่นแล้วกับเพื่อนนั่นเป็นเป็นแฟนกันซื้อซื้อว่าล่ำ
เออ เป็นเพื่อนอ่า
แฟนเพื่อนแฟน
เออ
ซื้อว่าล่ำเออ
เพื่อน
แล้วซื้อซื้อเล่น
พ่อพ่อบ้านนี้เพิ่นก็สิมีอ่าผู้สาวอยู่สองคนเนาะเพิ่นก็เลยอ่าไปแต่งงานกับแม่จันสี
โอ้ก็เลยเลือกผู้
อ๋อ
อ่าเออ
นั้นเลยเลือกผู้นั้นเลยเลือกผู้นั้น
โอ้สมัยเด็กกี้ก็มีผู้สาวหลายคน
เออ เพื่อนเพื่อนก็เลยอกหักค่ะ
เออ เออ
อ๋อ แต่ว่าแม่จันสีก็เป็นเพื่อนกันอีก
นั่นแหละ
ก็แม่
อันคุณแม่ครับผมสมัยตะกี้
ก็ เป็นหมอลำก็เลยไปล่ำพ่อกันค่ะ
คุณแม่ผมถามแน่โอ๊กฮะสมัยตะกี้เขาโพสเฟซอยู่บ่
เออเออ บอกไม่เขียนจดหมายบ่สมัยเด็กกี้
เออโอ้โอ้
สมัยที่กี้เขียนจดหมายเลย
โอ้ฮัก
โอ
ค่ะ
เออ
เออเพิ่นน่ะบ่ได้เขียนมาใส่แม่ดอกแต่ว่า
้ บ่ได้เขียนในต้นยุค่าที่ตัดบ่ครับ
เพื่อนของแม่นี่ชื่อว่าล่ำนั่นเป็นฮักกันนะ
อ๋
เอ
เออ
อ
อ
เออ
โอ้ยเต้เป็นสาวแล้วผู้งามเธอเด้อ
แม่แม่แม่เขียนในต้นยุค่าที่ตัดอยู่บ่โอ๊กฮักตะกี้
เขียนใส่ต้นไม้บ่
เขียนทั้งต้นยูค่าบอตะกี้โอ้ฮักอ่ะ
บ่มีต้นอยู่ค่ะ
โอ้โห
ว่า
เอาไว้
โอ้หาเฮ็ดแนวไหนครับคันโอ้หาเฮ็ดแนวไหน
โอ้ฮักเห็นแนวไหนสันสมัยตะกี้
เออโอ๊กฮักได้จังไดยังสิฮู้ว่าหมู่ว่าหมู่หมู่จังสิฮู้ว่าโอ๊กฮัก
เออที่บอกใช่ไหม
ครับ
อกหักกะสมัยตะกี้เนาะ
ครับ
กะเขียนจดหมายจังซี่ก็ไปเว้าสู่กันฟังว่าเว้าอ่าที่ว่าโอ้จะแม่นนั่นเพิ่นนั่นบ่เคยสนใจเนาะกระทั่งนี่เคยรักหักเพิ่นอยู่ข้างเดียวจังซี่นะ
อ๋ออ๋อเหมือนหาข้างเดียว
รักข้างเดียวรักข้างเดียว
เออ
เออ
รักข้างเดียว
แสดงว่าแม่จันสีเรากับผู้งามแม่นบ่สมัยตะกี้
สมัยตะกี้เราแง่โอ้ยยกยก
เออยกไปยกไป
เอายกก่อนยกก่อนเออ
เรายกอีกแล้ว แล้วยอมใจเลยเนี่ย
เออยอมใจยอมใจ
ตะกี้ยายจันสีงามบ่
ผู้งามอยู่บ่
ยายจันสีบ่แต่ก่อนนั่นบ่
เออผู้งามบ่
เพิ่นก็งามอยู่ค่ะ
อ๋อ
สู่เจ้าได้บ่ปะเนี่ยงามสู่เจ้าบ่
เออ สิซ้ำๆกันนั่นล่ะ
เว้ย
เอ้ ย
ไม่ได้สาวเรางามอ
ละ เออตะกี้ยายนิ้วงามเนี่ยสมัย
เออแม่ประไพ
มามามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นสาวเนี่ย เออ
ก็ยังว่าลูกเราบ่งามพอเราจะคน
สมัยเป็นสาวเรางามเนี่ยนี่
ไม่เป็นสาวเออ เพราะว่าลูกไปคือทั้งพอเบิด
ตอนแม่ไปล่ำนี่ขึ้นเวทีเนาะ อายุแม่ช่วงนั้นสี่สิบห้าสิบนี่
อืม
คนเห็นก็ว่างามอยู่นั่นล่ะ
งามตอนนั้นแต่งตัวเป็นหมอลำ
หมอลำผู้นี้จะเป็นผู้งามเขาเจ้าว่าเออกะจักมันสิงามซ้ำใดล่ะ
แมน สมัยแต่กี้มันบ่มีโทรศัพท์เนาะมันละบ่ได้ถ่ายไว้
น้องกุ๊กเหลือเฮาสองคนมา
บ่มีกล้องอันแมนมีก็ไปหาขอเซาแม่นบ่ กะเสียเงิน
ก็มีอยู่ดอก ภาพแม่อยู่อันเฮือนนั่น
เสียง น้องข้างได้วะ
ภาพแม่ล่ำกับอาจารย์สอนเพชรนั่นมีอยู่
บ่
ไปทอดกฐินเฮ็ดกฐินไป
มันนั่น
วัดพระเจ้าใหญ่แต่ว่า
บ่คือสมัยเดี๋ยวนี้เนาะ
ภาพมันน่ะจืดออก
เออเด่นเกิน ขาดทุนยี่สิบ
แต่ว่าข้อยเคยเห็นเจ้าสมัย
โอ้ย ลาว่าบุญเอ๋ยบุญพลาที่เคยสร้าง
ขอให้เป็น
ขอให้เป็นหนทาง
หนทางขอให้น้องได้เที่ยว
ให้น้องได้เที่ยวตาย ลาอย่ามีบาปมาแลนเข็น อย่ามีเวรมาแลนตอง มาแลนตอง ดำไม่น้อง
อ่า
เป็นห่วงใจโอ้ยทำไม่น้อง เป็นห่วงใจ บุญเรามี โอ้ยน้อยละนา
เอาข้าวห้องมาตีใส่
แล้วฟังเอาถอนคำก่อนสอนโลกใหม่ไผผู้ยังบ่หูครึ่งแก้วสิหอนคน ฟังเอาเด้อพี่น้องเพิ่นสิหอนหนาคนดีผู้ใดมีศีลธรรมสิอยู่เคิงค่าข้างไผเดินทางพลิกเส้นทำตนเป็นคน ชั่ว มันสิหลอดกระดุงบ่มีข้างว่าเป็นขึงขึงแผ่นนี้ได้ชื่อว่าขึงคำเป็นขึงธรรมคำสอนพ่อพุทโธทรงตั้งเพิ่นได้วางเอาไว้พื้นโลกากวง ใหญ่ เป็นขึงคำตั้งแต่เข้าพระองค์เจ้าได้ว่ามา พาเสียนเพิ่นสิลงมาสร้างโพสีเข้าสนหอมเอาคนเข้าอยู่สนโพแก้วหมยีเอาคนเข้าอยู่สนโพแก้วหอมเย็นโพต้นนี้บ่ได้ปลูกตามดินเป็นโพศีลผู้ธรรม ได้วานมาที่เมืองฟ้า เอามาให้คนหูเป็นคู่ผู้สอนสั่งคำพระสังฆราชเจ้าโบราณเท่าได้ว่ามา
สุดคนสุด
พา เสียน
สุดสุดสุด
อต้องฟังลำ
เพิ่นสิลงมาคนหาคนผู้ประเสริฐเลือกเอาผู้เลิศล้ำนำเข้าฝ่ายเดียวคนขบฏคดเลี้ยวได้ทำสัวสามานยมพี่บานสิมามัดผูกคอลงหมอจงทำเดียวไว้เพื่อนำตนเข้าสนห
บอกแล้วถ้าซื้อมาบ่เบิดอะ
ม
มันต้องเบิดก่อนจั่งสิกลับได้
อืมพอแห้งแล้ว
มนุษย์สาโลกกวาง
เออ เออ
ยกยกยก
คนสิลงเท้าตายเพิ่นสิกัดเรียกไว้สามองค์โพสี
แต่บ่ไปซื้อใหม่ เฮ้ย
ให้พอดีกับคนอยู่ครึ่งคำแก้วมันนักถึง
ล่ำยากแล้วล่ำ
มันถึงงานเนาะกินหอดหม้อตัว
เวลาแล้วคนเฮาอย่านอนอยู่
คือว่าเรื่องอะไร
ให้พากันตื่นผ่อนอย่านอนนิ่งบ่เบิ่งหยัง
น้ำไปเลย
เดี๋ยวนี้แสงธรรมเจ้าองค์พุทโธกำลังส่อง
แกยังบ่เคยไป เมืองเลย
มองไปใส่ก็เจิดจ้าแสงธรรมเจ้าได้ส่องมา
อ๋อไกลสิเมืองเลยบ่ไกลเลย อะไร ไกลสิเมืองเลยบ่ไกลเลย
หวังให้โลกากว้างขวางชน
ซื้อของมาใหม่นะ
เศร้าโลกพ้นจากมารโมหายใจเจ้าสิ
ไปเอาเลย
หน่อย
ซื่นบาน
ให้เงินมาเลยก็ได้ไปเอาเลยสองอันสองร้อย
อย่าพักกันเกียจข้านเด้อทานในถือศีล
แล้วลดให้
ถ้าไปกินกับภาษีผู้เพิ่นมีบุญล้น
แม่ ซื้อของมาใหม่เนี่ยลั่นของจักสามเทือ
ไผผู้ทนเอาได้จงทำใจให้มัน เที่ยง ก็ไปถึงน้อยแห่งห้อง นิพพานบุญ อยู่เกษมนิพพานบุญ อยู่เกษม บุญ
ก็เป็นหมอลำดีเลย
เรามี
แม่แล้วเป็นหมอลำ
อ่า สุดยอดดีไหม
โอ้ยน้
หาฟังยากเด้อเดี๋ยวนี้
แกง เอาไล่เตยบ่ครับ
อยลานา
แม่น
แกง
สืบสืบ
ทุกสิ่งใน
แล้วเตยม้วน
โลกนี้ล้วนแต่อนิจจัง
อีดาวมันหัดมันลำอยู่เด้
วัฏสังขาราบ่เที่ยงตรง
ลูกสาวเราลำบ่เป็นบ่
ดอกเด้ป่า
ลูกสาวน่ะร้องเพลงม่วนอยู่ต้องหัดลำน้ำเรา
จงทำเดียวไว้เพื่อนำตนเขาสนนม ให้พากันก่อสร้างทางสีใดเขาห่มโพ
สุดยอดเลย
อย่าพากัน ทำโตเป็นคนโก้หากินกับคนโง่หูว่าคนโง่แล้วอย่าไปซ้ำตืมแถมกำสีเนมนำก้นบ่ทันโดนเสียนดอกขั้นไผทำสัวสากกำหายหากสีเห็นมันสิลอดกะดงบ่มีข้างว่าเพ่นขึงอย่าพากันเร็วซ้ำไม่จื้อจำเอาไว้
เราก็จำได้เนาะ
เพื่อนสวนมีบ่สวน
นี่เป็นคำของไทยองค์พุทโธ
ตัวหรือว่าไม่โบ
เพิ่นสอนสั่ง
ถามดูย่าเรา
ไผบ่ฟังเพิ่นเว้าคืนเด้อยากสิกิน
บอกว่าคิว อาร์โค้ดบอก ได้หลายได้ยาก
โลกใบนี้เป็นโลกไม่ไฟมาหัน
เออเนาะ ไม่เฮ็ดเฮ็ดคิวก่อนเฮ็ด
ศาสนาสองพัน
เออเออ ไปบางซอยสามถนนนี่
ได้ลวงมาถึงแล้วคนก็แซวแซวเว้าว่าโลกาบ่คือ เก่าบางพองเก็บบางพองไข่
โอ้มากหลายมากหลาย
ตายไว้เกินขนาดโลกประหลาดมันนักมีไม่เลื่อยหายาแก่ใส่บ่ทัน
โอ้สุดยอดเลย โอ้ยหักแพงกันเด้ออาจารย์เด้อ
อัศจรรย์นอ ป้าโลกามันเป็นเปลี่ยนบ่หนเห็นก็สั่งพ่อนอนี่จังเป็นกรรม
ว่าเมียออกมามืออื่นนี่เดี๋ยวมือว่า
คันว่าฝนและฟ้าสนละท้าบ่คือเก่า
เรา มาไปอยู่อีกก็มือ
คันว่าตกก็หักตกมากล้นจนว่าท่วมทั่วแดน
โอ้ ขาวลูกพี่ขาว
คันว่าแรงก็หักแรงกระดอจนว่าแผ่นดินแห้งคันว่าหนาวก็หักหนาวพาโล ต่างหลังเหลือล้น คนเนาพากันสวยสวยไปหมดสุยาง
สุดป่ะเนี่ยสุดป่ะเนี่ย
ภัยพิบัติต่างๆก็หากบังเกิดขึ้นเป็นได้สู่อัน มีทั้งไฟลมน้ำทั้งสามสี่หอน เฮง สิมาเต่งตืมซ้ำทำให้วุ่นวาย
เปิดเร็วหรือเปล่า
คนสิตายไปเรื่อยนานานาปอทอง
อ๋อเปิดไฟหาหกขวบ
ขั้นปีกุนพันแล้วสิเซลขึ้นกว่าหลัง
เพราะว่ามันเป็น มันเป็นความคลาสสิกเลยแต่หา
ไผผู้ยังเหลือข้าง
แม่นครับ
หาบ่ได้เลยอาจารย์
ศีลทางบุญบาป
คลาสสิกแค่เลย
แม่น
พ้นจากมารโมหายใจเจ้าสิซื่นบาน
คนสืบทอดหายาก คนเกิดใน
อย่าพากันเกียจข้านให้ตั้งต่อศีลธรรม
อ่า เขตเล่าเลยบ่มีแล้ว ถึงว่าแนว
จังสิมีอานิสงส์อยู่สบายให้ฮ้อนเดี๋ยวนี้องค์ผู้โต
อันนี้คือหนึ่งเจเนเจเนเรชันเลย มันเป็นสิ่งที่คลาสสิก
เจ้าสิลงมา
ที่ชุมชน
หาบ่ได้เลย
ของโลก
หมดในห้างหาบ่ได้เลย
หากสิเห็นโนเที่ยงแท้ ไผทำสร้าง แม่นส่วนบุญไผ
แชมป์
ทำสร้าง
กับเตล่ามา
แม่นส่วนบุญ โอ้ยดีน้อ
โอ้แล้วลำหลายนาทีเลยนี่
โอ้ยเป๊ะเป๊ะเลย
ย โอ้ยโอ้
แม่เฒ่าผมครับแม่เฒ่าผมแม่เฒ่าผม
น้อ โอ้
ไอ้แชมป์เตล่าต่อเลยครับประเดี๋ยว
ยละนา
จบก่อนเลยเตล่า